กราบสวัสดีคนชาวราศีพิจิกและคณะพิจิกนะคะ มาเจอเจอกับแม่หมอน้ำอ้อยอีกแล้วนะคะ ก็คือน้ำอ้อยทาร์ลอสเลิฟนั่นเองนะคะ วันนี้แม่หมอจะทำเป็น random บ้างนะคะ random ของกับคำถามที่ว่า เขารู้สึกกับคุณอย่างไรคะเขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่ะแม่หมอจะเปิดเป็นสามสถานะสถาอ่าสามสาม part สามสถานะก็คือหนึ่งคนโสดสองความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนสามคนมีคู่นะคะ มาดูค่ะว่าชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ เขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะเอาคนโสดก่อนนะคะคนโสด เขารู้สึกกับชาวพิจิกอย่างไรคะคนโสดคะ นึกถึงหน้าเขาไว้นะคะคนคนนั้นของคุณที่คุณมีประเด็นคุณที่คุณมีปัญหาที่คุณรักคิดถึงนี่แหละนะ อยากรู้ว่าเขาคิดถึง อ่ะเขา เขาคิดอย่างไรกับเรานะเขาคิดถึงเราไหมนะคะ คนโสด ว้าวอัศวินถ้วย The Lovers เติม S ด้วยนะ สิบไม้นะคะสิบคาถาอ่ะหมอขอขยายสิบคาถาหน่อยสิบคาถาคืออะไรคะ สิบคาถาคืออะไรคะ สี่ถ้วยอ่ะขอขยาย The Lover อีกใบค่ะ Lover ว้าวสิบเหรียญเลยนะ โอเค ชาวราศีพิจิกและคณะพิจิกคนโสดหมอเชื่อว่าเออ เขารู้สึกกับคุณอย่างไรเขารู้สึกกับคุณว่า เขารักคุณนะคะ เขาอยากจะมอบความสุขความจริงใจความ อยากจะ support ให้กับคุณนะ เขามีความรักให้กับคุณเขาเชื่อว่าคุณเป็นคู่อดีตชาติเขาเชื่อว่าคุณเป็นคู่รักของเขาเป็นคนที่เขารักคนที่สวรรค์ส่งมาให้เขา เขารักคุณเขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ เขาอยากจะมีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์กับคุณอยากแต่งงานกับคุณอยากมีความ สัมพันธ์ระยะยาวกับคุณเลยนะคะชาวราศีพิจิก คนโสดนะคะ แต่เขาก็ยังมองว่าปัญหามันยังลังเลมันยังสับสนคุณ คุณยังให้ความชัดเจนเขาไม่ได้หรือเปล่าคะ คุณยังมีความกังวลใจลังเลใจ ยังที่ยังไม่ตอบตกลงกับเขามากเลยนะคุณก็ยังคิดพิเนาะอ่ะพิพิพินิจพิเคราะห์พิจารณา อ่ายังตัดสินใจอยู่ว่าเออจะยังไงนะ รู้สึกว่าทำไมความสัมพันธ์นี้มันเขารู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกิน ทำไมยังไม่ตอบรับสักที เอ่อทำไมยังเป็นแบบว่า ยื่นข้อเสนออะไรให้ดีๆถามดีๆอะไรดีๆปรึกษาอะไรดีคุณก็ยังไม่ได้ตอบตกลงคุณก็ยังไม่ได้ชัดเจนกับเขาเท่าไหร่ เขารักคุณนะคะชาวราศีพิจิกนะ อันนี้เป็นความรู้สึกเขาที่ผ่านไพ่มาให้คุณทราบนะคะชาวราศีพิจิกคนโสดนะจ๊ะ อ่ะทีนี้เรามาดู ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนบ้างนะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะอาจจะเป็นคนที่แอลแอลกันอยู่คุยคุยกันอยู่จีบจีบกันอยู่เป็นกิ๊กเป็นน้อยได้หมด และอ่ายังให้ความสัมพันธ์ที่เป็นตัวจริงยังไม่ได้นะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก The Moon สามเหรียญ อ่าสาอ่าสองไม้ค่ะ Two of Wands อ่ะขอขยาย The Moon หน่อย The Moon คืออะไรคะ The Moon อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่หมอน้ำอ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากมาย เพื่อเป็นการอัปเกรดแจ้งเตือนให้ชาวราศีพิจิกได้ดูแบบนี้ได้ต่อเนื่องทุกๆเดือนแล้วก็จะเป็นขวัญกำลังใจกับแม่หมอน้ำอ้อยด้วยนะคะ อ่ะขอขยายสามเหรียญด้วยค่ะ สามเหรียญคืออะไรจ้าสามเหรียญจ้า สามเหรียญคือ คิงถ้วยนะ คิงถ้วยนะคะราชาถ้วยนะคะ อืม เขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เขารู้สึกว่ามัน มีความสับสนใจเขาอะ ในความรักกับคุณครั้งนี้เขา เขาเหมือนไม่แน่ใจนะ เหมือนเขาว่าความรักครั้งนี้มันจะเป็นไปได้ไหมมันจะไปต่อได้ไหมหรือมันจะเป็นยังไงอนาคตข้างหน้ามันจะ มันจะ work ไหมมันจะดีไหมนะคะ เขารู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เขารู้สึกกับคุณว่า คุณเป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่างนะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมีตำแหน่งมียศมีหน้าที่มี ความใจดีความ เมตตาอะไรได้ทุกๆอย่าง นะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ perfect คนที่ดูดีคนที่มีตำแหน่งคนที่มีเป็นผู้บริหารคนเป็นผู้จัดการคนเป็นคนที่ ทำงานเกี่ยวกับองค์กรที่มีหน้าที่ที่ดีนะ เขาคิดว่าคุณสามารถที่จะช่วยเหลือ support เป็นคู่ของคุณได้เออเป็นคู่ของเขาได้ เป็นคู่ที่ เขาอยากที่จะ มองอนาคตไปกับคุณได้ยาวไกลเลยทีเดียวนะชาวราศีพิจิก ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เขาอาจที่จะ คนคนนี้ เขาอาจที่จะ รู้จักคุณในผ่านทางเพื่อนมาก็ได้นะคะ ผ่านทางเพื่อน เอ่อหรือ เพื่อนอาจจะแนะนำเขามารู้จักกับคุณหรือคุณอาจจะผ่านเพื่อนไป รู้จักกับเขาก็ได้นะมันจะเป็น ถ้างั้นก็จะเป็นคนที่อยู่ในสายงานเดียวกันดีลงานกันนะให้ความปรึกษากันช่วยเหลือกันมีการอุปถัมภ์เมตตาช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันได้นะ มันมีการดีลงานกันอยู่ตรงนั้นมันมีกลุ่มกลุ่ม ของคุณอยู่ในนั้นนะกลุ่มเพื่อนกลุ่มคนรู้จักกลุ่มครอบครัวกลุ่มอะไรก็ได้นะ เขาก็เห็นว่าคุณเป็นคนผู้หญิงผู้ชายที่มีตำแหน่งมีหน้าที่เป็นคนที่ช่วยเหลือ support อุปถัมภ์เมตตาอะไรเขาได้นะเขาก็เลยอยากที่จะ มีความสัมพันธ์กับคุณไปในระยะยาวเป็นความสุข นะคะ อืมอาทีนี้หมอขอขยายสองไม้เท้าหน่อย สองคทาสองไม้เนี่ย Two of Wands คืออะไรคะ Two of Wands Two of Wands เป็น Six of Swords นะคะ เออแม่หมอน้ำอ้อยเชื่อว่า เหมือนเขา เหมือนเขาจะหันหลังให้คุณแล้วไหมเขาไม่ได้สนใจคุณแล้วนะคะ เขาเห็นว่าคุณหมางเมิน เขาเห็นว่าคุณหมางเมินคุณไม่ค่อยใส่ใจ คุณดูทีท่าเหมือน เอ่อฝากเพื่อนบอกมาก็แล้ว อ่าอะไรแล้วก็แล้วนะคุณก็ยังดูเหมือนกับว่า คุณคิดคุณพินิจพิเคราะห์ตัดสินใจ ยังสับสน นะ เขาก็เลยหันหลังออกไปจากคุณแล้วนะ อ่าเขาก็เลยที่จะไป มีความสนใจเรื่องเงินของเขาเรื่องงานของเขาหรือคุณเองนี่แหละ อาจจะไปสนใจเรื่องเงินเรื่องงานซะมากกว่าไม่สนใจเขาเขาก็เลยเหมือนกับว่าหันหลังให้กันแล้วไม่คุยกันแล้วนะหรืออาจจะ คุยคุยหยุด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 คุยคุยอย่างนี้ก็ได้นะนะมันจะเป็นลักษณะนี้นะชาวพิจิกความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูสถานที่สาม part ของคนมีคู่คนที่แต่งงานแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอดูคนที่แต่งงานแล้วคนมีคู่ part ที่สามเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูหน่อยเขารู้สึกกับคุณอย่างไรอะเขารู้สึกกับคุณอย่างไร ใน random นี้นะจ๊ะ อ่ะมา เรามาดู The Fool Five of Wands นะคะห้าไม้เท้าสามดาบเกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นกับพิจิกคนที่มีคู่คนที่แต่งงานแล้วอ่ะขอขยายไพ่ของ The Fool หน่อย The Fool คือ อ่ะสองอ่ะสามไม้เท้านะสามคทา ขอขยายไพ่สามดาบนะ สามดาบจ้าสามดาบ สามดาบคือราชินีถ้วยนะคะ อ่าคนมีคู่ชาวราศี พิจิกลัคนาพิจิก หมอเห็นว่าคุณตอนนี้คุณห่างกับแฟนแล้วเลิกกับแฟนแล้วหรือว่าคุณเป็นคนที่ ชิลๆหลั่นล้าสบายๆชอบอิสระชอบเสรีคือ เป็นคนที่ชอบอิสระอืมจะเอาอะไรก็เอาจะเที่ยวก็เที่ยวจะกินจะกินจะทำอะไรตามใจฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนคล้ายๆกับว่าคุณ คุณมีปัญหากับแฟนหรือเปล่าคะ อาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ คนใกล้ตัวครอบครัวหรือพ่อแม่พี่น้องหรือใครก็ได้คนรู้จักนะที่มันมีข้อโต้แย้งกันมี อาจจะเข้ามาเกี่ยวพันให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณ แตกร้าวร้าวฉานก็ได้นะคะแบบนี้นะ แต่คุณตอนนี้หมอเห็นว่าคุณมุ่งเงินมุ่งงานมุ่งความสำเร็จนะอยากจะมองความ เจริญในหน้าที่ในการงานของคุณในอนาคต ของคุณซะมากกว่านะจ๊ะ อืม คนรักของคุณคนนี้เขาเป็นคนที่ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีจิตใจดีก็ได้ด้วยนะ เป็นคนที่เขายังรอคอยคุณอยู่นะ เขายังรอความหวังเขายังมีความหวังที่ไอ้สิ่งที่เขาทำกับคุณหรือคุณทำกับเขาที่ที่มันเป็นสามดาบเนี่ยที่มันเป็น อาจจะเป็นรักสามเศร้าหรืออาจจะใคร ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดึงมือที่สามเข้ามาพัวพันทำให้มีความสัมพันธ์ที่มันแตกร้าวแตกฉานให้มีความสัมพันธ์ที่มันไปต่อกันไม่ได้เขารู้สึกอาจจะสำนึกผิดก็ได้หรืออาจจะ รอคอยคุณกลับมานะเขาก็ยังคิดอยู่ กังวลอยู่ระแวงอยู่ ยังรอคอยอยู่ยัง อยากที่จะให้คุณกลับไปหรือเขาอยากที่จะ กลับไปมีครอบครัวกับคุณใหม่ก็ได้นะ มันมีอย่างที่หมอบอกว่ามันมีห้าไม้เนี่ย มันมีคนที่มาเข้ามาวุ่นวายเยอะ มันมีคนเข้ามาวุ่นวายมีคนใกล้ชิดมากระเซ้าเย้าแหย่มีพี่น้องไม่ชอบกัน คุณไม่ชอบ ฝ่ายครอบครัวเขาหรือเขาไม่ชอบฝ่ายครอบครัวคุณก็ได้พี่ป้าน้าอาพ่อแม่พี่สาวพี่ชายน้องสาวน้องชายอะไรก็ได้มันได้หมด มันมีความไม่เห็นด้วยไม่เห็น ไม่เห็นดีไม่เห็นงามกับคุณทั้งคู่อ่ะนะ เนี่ย มีสามดาบ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณเหรอเขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยดูเหมือนสบายแล้วนะ ดูเหมือนไม่ได้สนใจเขาแล้วนะ อืมดูเหมือนคุณจะไปทำหน้าที่เงินแล้วงานแล้วไปสร้างความสำเร็จชีวิตให้กับตัวเองแล้วหรือเปล่าแต่เขาก็ยังรอเขาบอกคุณว่าเขาก็ยังรออยู่นะเขายังรอมาให้เป็นคู่กัน ไปมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเหมือนเดิมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ก็ขอจบคลิปอ่าแรนดอมของ ชาวราศีพิจิกคนมีคู่หรือทั้งสามสถานะนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับแม่หมอน้ำอ้อยด้วยนะคะสำหรับแรนดอมนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย